เวลาเราแตะหกแต่ต้นดิกเดียมถ้าใช้เล็บหรือนิ้วมือสะกิดที่ต้นเขาเบาๆมันจะสื่อถึงหญิงขึ้นไปเกิดการสั่นไหวแต่มันแปลกอยู่ตรงที่ผู้หญิงบางคนทำไม่ดิ้นต้องผู้ชาย แต่ผู้ชายท่านไหนทำไม่ดิ้นวันนี้กลับไปนั่งพิจารณาตัวเองที่บ้านได้ <laughs> เอาไปลองดู
อ่า นี่ก็หนึ่งต้น
อันนั้นนิ่งแล้วตอน
แล้วก็ทำผู้หญิงทำมาได้มา
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันขยับอยู่มันมีลมอยู่ไปเอาไปเอาอีกต้นหนึ่ง
ตอนอันนี้นิ่ง
นี่นี่ เพื่ออะไรเป็นยังไง มันไม่ใช่ดีแล้วอ่ะ
มันมีลมด้วยต้องรอเรา
ดิ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยมันมีทั้งหลายต้นนู้นก็มีนะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะต้นใหญ่น่ะ
อ่าเฮ้ยต้นนู้นนิ่งกว่าปะ
มันมีลมอ่ะต้น นี่ก็มี
ไหนบอกว่ามีต้นเดียวไม่ใช่ครับ
หลอกหลอกไปทุกรวมแค่
อ่า ผิดต้นละ
ผิดต้นแล้ว
พี่ต้น
เฮ้ยพอมาเราเดินมาทำไมลมมันมาอยู่วะ
ลองเหรอ
มีลมอยู่อ่ะ
เออเขย่าจริงด้วยลมมันพัด
ลมมัน
ลมมันพัดหรือมันเขย่าข้างบนนี่มุมเนี่ย
อืม
เอาไหมเอาไหม เราหยุดดิ โอ้ดูยากนะ
เออก่อนลองเอาโคนต้นแล้ว
อ่ะอันนี้ไม่มีลมแล้วอันนิ่งแล้ว
ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่
ลมไม่มีไม่เห็นกระดิกเลย
ดูยากอะ
ไม่ดิ้นมันหลอกตาเรา
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
ลม
ลม
อืม
ดูต้นอื่นมันดิ้น ดิกเดียมต้นดิกเดียม
แต่ที่ใบไว้ได้เหรอ นี่ไม่ใช่ลมแล้วล่ะ
เออไม่เห็นดิ
นั่นไง สังเกตดีดีดี
ไม่ต้องไม่ต้องขยับไม่ต้องลงไม่ต้องนะนี่ก็ดิ้นเนี่ย
หน้าดิ้นอยู่
เกาเกาเกา
เบาๆเนอะ น่าล้มละ